อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่ 35 พูดจากใจ เอาละ ข้าคงต้องไปแล้ว นี่ถ้าการไปไหนมาไหนของข้าไม่มีพิธีรีตองมากขนาดนี้ ข้าก็ดูการก่อสร้างวัดนี้กับเจ้าทุกวัน เพราะมาแล้วข้ามีแต่ความปิติสุข เขาพูดพร้อมกับหันหน้ามาทางไกรสร พะยะค่ะ ไกรสรตอบรับ นี่ท่านอำมาตย์ ถ้าข้าตายเมื่อไหร่ เจ้าจงใช้วัดแห่งนี้ จัดพิธีศพของข้า ข้าจะขอให้วิญญาณของข้าได้อยู่ใต้ร่มพระบารมีขององค์พระศรีอริยเมตไตร เขาหันไปพูดกับอำมาตย์อีกครั้ง พร้อมกับทำท่าลุกขึ้นยืน พระองค์พูดอะไรเยี่ยงนี้พระเจ้าค่ะ ไม่สู้จะเป็นมงคลนัก อำมาตย์คนสนิทตอบ เจ้าไม่ต้องพูดเอาใจข้าดอก ข้ารู้ตัวข้าดี วัยของข้าล่วงเลยไปสู่ช่วงปลายแล้ว เจ้าทำตามที่ข้าบอกก็แล้วกัน พระองค์กำชับ รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ อำมาตย์ตอบอีก พอเห็นพระอินทราชาลุกขึ้นยืนทุกคนที่อยู่ในสถานที่นั้นต่างก็กุลีกุจอตามหน้าที่ของตนเอง นางสนมก็เข้ามาประคองอำมาตย์เสนาบดี ต่างก็คลานไปที่ประตู ทหารองครักษ์ที่หน้าประตูก็ตะโกนแจ้งว่า พระอินทราชาจะเสด็จกลับแล้ว เสียงสั่งการคนที่อยู่ข้างนอกอุโบสถ เสียงเจ้าหน้าที่แบกเกี้ยวพระที่นั่งก็ดังพึบพับขึ้นทันที ฉันไปแล้วนะ วันนี้เพลาค่ำเข้าไปพบข้าหน่อย ข้ามีเรื่องจะสนทนากับเจ้าหลายเรื่องเลย พระอินทราชาหันมาพูดกับไกรสรหลังจากยืนขึ้นแล้ว รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ไกรสรตอบ ไกรสรยังคงนั่งหมอบอยู่กับพื้นอย่างนั้น และทันทีที่พระอินทราชา ก้าวเดิน ทุกคนที่ไม่มีหน้าที่อะไรก็ยกมือพนมขึ้นเหนือหัวเพื่อถวายบังคม พร้อมกับกล่าวพร้อมกันว่า ขอเจ้าเหนือหัวทรงพระเจริญ ท่านโพเชครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เจอกับโคฮารุใช่ไหมครับ แล้วถ้าผมอยากรู้เรื่องราวแบบรวบรัดเลยจะต้องทำอย่างไรครับ ผมถาม เธอก็กำหนดรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเธอเองกับหล่อนต่อไปได้เลย แต่มันจะเป็นภาพที่เห็นจากสายตาของไกสอนเท่านั้นนะ เธอจะไม่สามารถเห็นภาพจากสายตาของหล่อนได้ เขาตอบ พอท่านโพเชพูดจบ ผมก็ลองกำหนดตามที่เขาบอกว่า ต้องการจะเห็นเรื่องราวระหว่างไกสอนกับโคฮารุ ในความรู้สึกก็บอกทันทีว่า เวลาผ่านไปเกือบ1 เดือนกว่าที่ไกรสอนจะได้พบหล่อนอีกครั้ง เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในเขตพระราชฐานแต่เป็นคนละฟากกับพระราชวังของพระอินทราชา วันนั้นเป็นวันก่อนการสมโภชองค์พระศรีอริยเมตไตรที่ไกรสอนปั้นขึ้นประมาณ2 เดือน พระอินทราชาโปรดให้นางสนมนำเสื้อผ้าที่จะใช้สวมใส่ในวันงานมามอบให้เขา ซึ่งนางสนมคนนั้นก็คือโคฮารุ หล่อนเดินทางมาด้วยตัวเองทางเรือ เธอนำขึ้นมาที่ลานกลางบ้านพร้อมกับพานเงินขนาดใหญ่ที่มีชุดนั้นวางอยู่ ข้าได้รับมอบหมายจากเจ้าเหนือหัวให้นำเสื้อผ้าชุดใหม่นี้มามอบแด่เจ้า โคฮารุพูดกับผมขณะที่เข้ามานั่งในศาลารับรองเรียบร้อยแล้ว ขอบใจนะ ท่านแม่หญิง ข้าฝากกราบทูลเจ้าเหนือหัวด้วยว่าข้าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ยิ่งนัก ไกสอนพูด เมื่อได้อยู่ใกล้เธอผมจึงเห็นความงามของเธออย่างถนัด ผิวของเธอขาวละเอียดเนียน ไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป กลิ่นของน้ำอบและแป้งร่ำที่หอมฟุ้งยามมีสายลมพัดมาปะทะกายเธอ เสียงของเธอนุ่มนวลอ่อนหวาน กิริยามารยาทงดงามสมกับเป็นนางสนมที่คอยปรนนิบัติพระราชา เจ้าโปรดลองสวมใส่ดูก่อน หากไม่พอดี ข้าจะนำกลับไปแก้ไขให้ เสื้อชุดนี้เป็นฝีมือการตัดเย็บของข้าเอง โคฮารุพูด ได้ขอรับท่านแม่หญิง ไกสอนตอบ เรียกข้าว่าอุสาวดีก็ได้ ไม่ต้องเรียกข้าว่าท่านแม่หญิงหรอก ท่านไกสอน เธอพูด ได้ขอรับแม่นางอุสาวดี งั้นข้าขอเอาเสื้อเข้าไปลองก่อนนะ ไกสอนตอบ ไม่นาน ผมก็ออกมาจากห้องพร้อมสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ทั้งตัว เป็นเสื้อแขนยาวคอจีน และผ้านุ่งแบบโจงกระเบน มีผ้ารัดเอวอีกหนึ่งผืน ผ้าที่ใช้ตัดเย็บเป็นผ้าไหมเนื้อละเอียด ทอด้วยลวดลายกระจัง ผ้านุ่งเป็นสีน้ำเงินกรมท่ามีสีเหลือบออกม่วง ส่วนเสื้อเป็นสีครีมอ่อน ข้าดูดีมาก เนื้อผ้านุ่มเนียนแวววาวดูพิเศษหรูหราจริงๆ ขอบใจแม่นางมาก ที่อุตส่าห์เป็นธุระให้ ไกรสรกล่าวชม ผ้านี่เป็นผ้าไหมที่สั่งจากต่างประเทศนะ มันจึงนุ่มนวลกว่าผ้าไหมบ้านเรา แต่เอ๊ะ รู้สึกว่าแขนจะยาวไปหน่อย ท่านไปถอดมา เดี๋ยวข้าจะสอยขึ้นให้วันนี้เลย หล่อนเสนอ พวกเจ้าไปพักผ่อนที่ท่าน้ำรอข้าก่อนก็ได้ ข้าจะใช้เวลาสักระยะในการแก้ไขเสื้อให้ท่านไกรสร หล่อนหันไปบอกกับผู้ติดตาม และนี่จึงเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้สนทนากันแบบ2ต่อ2 ผมคิดในใจว่านี่ถ้าหล่อนรู้ว่าไกรสรคือ คู่รักของหล่อนที่เราจะได้เจอกันในโลกอนาคตก็คงจะดี เราจะได้ไม่ต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้จักกัน ผมเริ่มเข้าใจความรู้สึกของโคฮารุขึ้นมาแล้วว่าเธอรู้สึกอย่างไร ในครั้งแรกที่ได้เจอผม ตอนนี้ผมได้แต่ส่งกระแสความคิดไปให้กับไกรสรเพื่อบอกกับเขาว่า นี่คือเนื้อคู่ของเขาในอนาคต แม่อุสา ข้ามีอะไรจะบอก ไกรสรเหมือนจะพูดอะไรออกไปแต่ก็หยุด เจ้ามีอะไรหรือ หล่อนถามหลังจากที่ไกรสรพูดทิ้งระยะ ข้าไม่พูดดีกว่า เขาตัดสินใจที่จะไม่พูดความจริงในใจ เจ้านี่พิกลจริงๆ เจ้าจะพูดอะไร ฝากบอกอะไรกับใครก็พูดมาเถิด หากเป็นสิ่งที่ข้าช่วยได้ ข้าก็ยินดี หล่อนเสนอ ข้ากำลังลังเลว่าจะพูดสิ่งที่มันผุดขึ้นในใจของข้าออกไปดีหรือไม่ เขาพูด หลังจากที่ไกรสรพูดแบบนี้ ผมก็ส่งกระแสความคิดไปหาเขาว่า พูดออกไปเลย ไม่ต้องกลัว หลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงของความคิดของเขาตอบกลับมาว่า จะดีหรือ เธอคือนางสนมของเจ้าเหนือหัวที่มีพระคุณต่อข้านะ ผมจึงตอบกลับไปในความคิดของเขาว่า อย่าลังเลเลย ทำตามที่ข้าบอกเถอะ พูดมาได้เลย ข้ายินดีรับฟัง นางอุสาวดีพูดเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะพูดแล้วนะ ที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำ ข้าจะใช้ความรู้สึกหรือนิมิต เป็นเครื่องนำทางให้ข้าทำ ผลงานที่เจ้าเห็นทั้งหมดส่วนใหญ่ก็เกิดจากความรู้สึกเหล่านั้น เขาพูด แล้วมันเป็นเยี่ยงใด และเจ้ากำลังหมายความว่ากระไร หล่อนถามต่อ ถ้าจะให้ข้าเชื่อความรู้สึกของข้านะขณะนี้ และบอกความรู้สึกนี้ออกไปกับเจ้า ได้โปรดอย่าเคืองข้านะ เขาพูด ข้าสัญญาว่าจะไม่เคืองเจ้า บอกมาได้เลย หล่อนตอบ ความรู้สึกของข้าบอกว่าเจ้าคือเนื้อคู่ของข้า แต่จะเป็นชาตินี้หรือชาติไหนๆในอดีต หรือในอนาคตข้าก็มิอาจรู้ได้ เขาตัดสินใจพูดตามความรู้สึก หล่อนนิ่งเงียบและดูเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ท่านโพเชครับ ผมรู้สึกเหมือนว่าไกสอนจะรับรู้และโต้ตอบกับผมได้นะครับ ผมถามท่านโพเช ขณะนี้เธออยู่ในสถานภาพที่เป็นจิตวิญญาณ ส่วนเขาอยู่สถานภาพที่เป็นจิตสำนึก ถึงแม้ว่าเธอจะมาจากโลกอนาคต แต่เธอก็เป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณทั้งหมดของเธอ เขาอธิบาย ถ้าอย่างนี้ผมสามารถดลใจอะไรเขาได้นะสิครับ ผมถาม ได้แน่นอน เพียงแต่เขาจะทำตามเธอหรือไม่เท่านั้น เขาตอบ